แมลงที่อยู่ในผักนะครับ เราควรเลือก ผักที่สดสะอาดนะครับ เราอาจจะดูรอยด่างพร้อยของผักนะครับ แต่ในปัจจุบันก็มีแม่ค้าหัวใสบางคนครับ เอาหนอนมาใส่ในผัก ซึ่งเราต้องดูดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้เราโดนหลอกครับ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดอันตรายต่อร่างกายได้สำหรับวันนี้อยน้อยพบกับพี่ๆน้องๆก็คง จบลงแค่นี้ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เพื่อนนี่ อ่าเท่าที่พบก็คืออาหารเนี่ยเราก็คัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราได้มาจากตลาด แต่ว่าอาหารการออกมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่สะอาดอะไรนะคะ แต่ว่าคือน้ำยาเนี่ยมันจะมีผลคือถ้าเป็นสีดำสนิท อันนั้นคือให้เราปรับปรุง แต่ถ้ามันเป็นสีขาวหรือว่าสีข้นๆเนี่ยก็คือยังพอใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่
แต่ก็ควรจะปรับปรุงให้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะก็ควรปรุงให้ดีขึ้น เราคิดว่านะคะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้างบประมาณเรามีปีหน้าก็คงจะเป็นเดือนละหนึ่งครั้งในการตรวจ แต่ขึ้นอยู่กับงบประมาณทางโรงเรียนด้วยเรื่องให้มา ค่ะ อันนี้มันเป็นมันเป็นระเบียบของทางโรงเรียนที่เราต้องทำใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะต้องทำอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ต้องทำอยู่แล้ว ก็ให้ให้แม่ค้าเข้าใจบางทีอาจจะโกรธจะอะไรกันว่ากลั่นแกล้งอะไรไม่มีนะคะ
อืมมันมันเป็นระเบียบแจ้งมาให้ชัดเจนเลยที่จริงเขาบอกว่าให้ทำให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ อืมใช่
ตามจริงเขาจะไม่มีการอนุโลมด้วยซ้ำการแต่งกาย
แม้กระทั่งเรื่องการแต่งกายนะคะเรื่องหมวกเรื่องผ้ากันเปื้อนเนี่ย
พวกอาหารอะไรทุกอย่างความสะอาดอะไรทุกอย่างค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าเราถึงเน้นว่าเออเรื่องแต่งกายเรื่องอะไรนี่มันจะบอกเลยว่าเราเป็นคนสะอาดขนาดไหน
ถ้าเป็นโรงเรียนพระราชทานนะคะ
เด็กเห็นเราแต่งตัวดี ค่ะ
ยิ่งจะมากกว่านี้
มากกว่านี้แน่นอน
มากกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ขึ้นเยอะๆเลย แต่คิดว่าปีหน้าเราก็คงจะเตรียมตัวโรงเรียนพระราชทานใช่ไหมคะ
แล้วเราจะมาทำเล่นๆไม่ได้ พระราชทานอยู่แล้วค่ะปีหน้า
ค่ะค่ะปีหน้า เพราะนั้นก็
เราต้องทำอะไร
คนที่จะขายก็ต้องเตรียมตัว
เรื่องผมเรื่องเล็บเรื่องอะไรเนี่ยจะไม่แม่ค้าจะไม่ให้เล็บยาวเลยนะคะต้องตัดเล็บสั้นหมดเลย
ค่ะ ไม่ให้เล็บยาวไม่ให้ทาเล็บ
ให้สะอาด อ่าไม่ให้ทาเล็บ
ค่ะ
ผมก็ต้องรวบแล้วก็ปิด
ทางเรียนพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่งการจับป้ายนิเทศได้ กล่าวและก็ เปิดพิธีเชิญครับ
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่มีโอกาสเปิดกิจกรรมอย.น้อย โรงเรียนบัวขาว สู่ชุมชนในวันนี้ กิจกรรมดังกล่าว ปลูกฝังให้เยาวชนได้เลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ
คงอยากจะทราบกันนะคะน้องๆว่าหล่อๆสวยๆอยู่ด้านหน้า มีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเชิญน้องๆที่ตรงนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้พวก
พี่เต๋าครับ ครับ พี่ครับที่เห็นเดินหล่อๆไปแถวไปแถวมา พี่อ้นครับ แล้วน้องสงสัยไหมครับสีแดงๆคืออะไรครับ อยากรู้ไหมครับ ไม่บอก พี่พี่บูนะครับคณะกรรมการอยน้อยครับมสามครับ ผมชื่อดินครับมาจากโรงเรียนมครับ
ผมพิเชษเปาครับเป็นผู้ร่วมแจมอย.น้อยครับ
ส่วนพี่คือพี่ยุ้ยนะครับ ห้องมสี่ทับสิบครับ สำหรับผมนะครับครูด้านคงแทนครับต๊อบครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่อ้อมนะคะ มาจากโรงเรียนบัวขาวม สี่ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปอยค่ะ พี่บิวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนพศักดิ์ นายชัยงามชื่อเล่นแมวครับหล่อที่สุดในนี้ครับ
หล่อสุดครับเพราะไม่มีพี่ยืนอยู่นี่
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะพวกพี่ๆเหล่านี้นะคะจะมาให้ความรู้แล้วก็แก่ไปเรื่อยๆแก่ไปเรื่อยๆแล้วแก่ที่สุดนะคะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ
ไม่ ไม่ใช่ครับพี่เริ่มจากอ่อนสุดไปหาหล่อสุดครับหล่อสุดไปสุด
แต่สังเกตดูนะคะแก่สุดๆที่จะอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะคะ
ผมพูดเล่น ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็น่าจะมีข้อตกลงร่วมกันสักนิดหน่อยนะเวลาเราจะเรียกความพร้อมน้องๆเดี๋ยวขอพี่สตาฟสักสี่ห้าคนเลยค่ะเดี๋ยวมาโชว์ step ให้น้องๆดูนะคะว่าวันนี้เราจะมี step กันแหละ เวลาเรียกความพร้อมกันนะคะน้อง
สเต็ปอย.จิ๋วครับเชิญพี่ๆครับ
ค่ะ step อย.จิ๋วนะคะเวลาพวกพี่ๆเรียกความพร้อมน้องๆนะคะขอเชิญ
ด้านหน้าเลยครับพี่
ค่ะเชิญหน้าด้านนะคะด้านหน้า พี่ๆ ค่ะเชิญทางด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆนะคะชมตัวอย่างนะคะแล้วน้องๆทำตามนะคะเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวโชว์ก่อนอ่ะ ที่นี่เราจะเรียกกันว่าอย.จิ๋วนะคะอ้าวอย.จิ๋วอย.จิ๋วอย.จิ๋ว รอบหนึ่งพี่เขาอยากโชว์ไหนๆก็ออกมาแล้วเดี๋ยวโชว์หลายๆรอบหน่อยอ้าวอย.จิ๋วอย.จิ๋วอย.จิ๋ว อ้าวได้ใช่ไหมคะแค่นี้ง่ายๆเองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ๆข้างหน้านะคะดูนะคะว่าน้องๆจะทำได้หรือเปล่าอ่ะไหน
ขอตัวอย่างเลยครับพี่
โรงเรียนสุดเท้าอย.จิ๋ว โอ้ยไม่ดังเลยดังไหมคะข้างหน้าได้ยินหรือเปล่าอย.จิ๋ว
พี่ครับ ด้านหลังนะครับไม่ดังเลยครับพี่
เกิดอะไรขึ้นช่วงหลังคะเกิดอะไรขึ้นช่วงหลังทำไมขึ้นท่ากันเลย ไม่ต้องอายนะคะน้องๆวันนี้เรามาสนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะคะได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความรู้ผ่านไหมคะพี่ๆด้านหน้าผ่านไหมคะเมื่อกี้นี้ โอ้ยไม่ผ่านแล้วเนาะ
ขอตัวอย่าง
ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าอ่ะพี่ๆด้านหน้าช่วยดูด้วยค่ะออยจิ๋ว ออยจิ๋ว ออยจิ๋ว ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกันคะช่วงหลังทำไมมันไม่อึกอ้าเลย ไม่ต้องอายนะคะน้องแหมวันนี้เรามาสนุกกัน
สนุกสนานนะครับนี่ กิจกรรม
วันนี้เรามาออยน้องกันนะคะสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาสนุกกันนะคะ
ขอแทรกนิดนึงครับผู้ที่สมัครวาดภาพนะครับ ขอให้แยกไปด้านหลังครับ
น้องๆที่สมัครวาดภาพนะคะ เดี๋ยวแยกไปด้านหลังเลยค่ะ
ด้านหลังเลยนะครับ ผกามาศสรัน ปิยวุฒิ ภูกาย สุริยาทมินศักดิ์ แผน แผนการ แผนการอ่านหนังสือออก สุรินทร์สมพงษ์โสภาพรเพ็ญนภาปภาพร แยกไปด้านหลังเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เชิญพบกับพี่คานูค่ะ
ครับ ก่อนอื่นที่กล่าวเกินไปเบื้องต้นครับอยน้อยหมายถึงอะไรยังไม่มีใครตอบได้เลยครับ ไอเหยื่อ อร่อย
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่หรือเปล่าครับ
ออยมาจากอะไร ออยเรืออยอย
ไอไอเหยื่อหรือเปล่าครับ
กล้วยนั้นอ่ะของพี่บอมเบย์โดยเฉพาะค่ะน้องกล้วยนะเขาชอบมากเลยค่ะอาหารโปรดอาหารอาหารหลักสามมื้อของเขาค่ะกล้วย
โอ้โห เขาเป็นอะไร
ไม่ได้เลยเหรอออย
อยหมายถึงอะไรครับ โอ้โห
เอางั้นเดี๋ยวพี่คานูเฉลยเลยแล้วกัน
อยหมายถึงไอเหยื่อ
คนละหนึ่งช่วงแขน
ไม่ใช่ครับ
สงสัยทำเป็นประจำนะคะเนี่ย
อยหมายถึงองค์การอาหารและยาครับส่วนอยน้อย
ในหัวข้อ
ใครรู้ ได้ยินอาจารย์แว่วๆบอกว่าป
อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
หกเคยไปอบรมใช่ไหมครับ จริงไหมครับ
วาดลงไปเลยค่ะนักเรียนชอบทานอะไรอาหารที่มีประโยชน์คิดว่ามันมีประโยชน์ก็วาดลงไป
โอ้ ย อยน้อยครับหมายถึง
มีดินสอให้ลากด้วยนะคะ
เด็กที่อยู่ในวัยเรียนนะครับในการศึกษาตระหนักถึงเรื่องการบริโภคและผลิตภัณฑ์สุขภาพ
อ่าลองลองดินสอลากให้คร่าวๆก่อน อ่าลากคร่าวๆก่อนว่าเราจะวาดเป็นรูปอะไรเราเคยรับประทานอะไร
เกี่ยวกับอาหารและยาต่างๆเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่
ที่มี อาหมู่ที่สอง
โอ
อาหารหลักหมู่ที่ส้อง
ตอบอะไรก็ได้ครับที่น้องเข้าใจครับอยน้อยหมายถึงอะไร
คาร์โบไฮเดรตใช่ไหม ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน
อีกคนนึงมาพูดให้พี่ฟังหน่อยค่ะพี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแปลว่าอะไรก็
ใช่ไหมคะหมู่ที่สาม พวกผัก
น้อง
ไม่รู้
ต่างๆใช่ไหมคะผักสีเขียวผักสี
หญิงเก่งครับให้หญิงเก่งครับ
ก็พูดให้ฟังหน่อย
เหลือง หมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆหมู่ที่ห้า
โอ้โห
ไขมันจากสัตว์และ
ครับไม่เป็นไรครับ
พืชนักเรียนคิดว่าอันไหนมีประโยชน์ต่อ
เฉลยเลยแล้วกัน
เฉลยโอ้
ร่างกาย
ที่บอกไปเลยครับสรุปง่ายๆคือ
วาดลงไปเข้าใจไหมคะ
อยน้อยคือผู้ที่ตระหนักในเรื่องการบริโภคอาหารครับสรุปง่ายๆ
อ่าเชิญให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะเชิญค่ะ
ผู้ที่ตระหนักในการบริโภคอาหาร วันนี้
ในกล่องสีนักเรียน
ไม่มีใครได้รางวัลเลยครับเจ๊
จะมีหลายสีนะคะสมมุติว่า
สงสัยเราจะได้ของฝากกันหมดนะคะ
เหงาเนาะ
คนนี้ใช้สีแดงสีเหลืองคนอื่นก็มีสิทธิ์ได้ก่อนนะคะยืมกันได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ๆเยอะค่ะเดี๋ยวช่วยกันกิน เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปเราจะมีเกมแล้วก็แจกกันไปอีก
เชิญให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
เอาเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพวกพี่ๆแนะนำตัวกันบ้างแล้วนะคะเดี๋ยว
ผู้ชายบ้างครับพี่วุฒิผู้ชายครับ เอานี่ครับเอาน้องครับ ดีหมดเลยครับพี่วุฒิดีหมดเลยครับ
ตอนนี้ได้คนเก่งแล้วนะคะสองคน เหลืออีกพวกพี่ๆดูไว้นะคะทรงผมนี่โอ้ย แหมพี่พาดูยังอายเลยนะคะเนี่ยอ้าว
โอ้โห
ครบห้าคนแล้วนะคะอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆของเราด้วยค่ะขอ
ด้านหน้าเลยครับ
นี่คือคนเก่งคนกล้าของเรานะคะห้าคนแรก เดี๋ยวพวกพี่ๆแนะนำตัวแล้วอยากให้น้องๆนะคะแนะนำตัวบ้าง พี่บอมเบย์ค่ะช่วยภาษาทิตให้หน่อยค่ะ
เริ่ม
ตอนนี้พี่บอมเบย์กำลังจะขโมยกินกล้วยนะคะน้องต้องเข้าใจว่าเป็นอาหารโปรดของรักของเขานะคะ
ด้านหน้าเลยครับ
รู้ไหมคะเนี่ยสวยๆแบบนี้นะคะน้องผู้ชายตายมาหลายรายแล้วนะคะรู้ไหมคะว่าทำไม รู้ไหมคะว่าทำไม นมหมดอายุค่ะน้อง อ่ะเดี๋ยวให้พี่บอมเบย์นะคะสาธิตการแนะนำตัวเราจะไม่แนะนำตัวเป็นธรรมดานะคะน้องแต่ว่าจะแนะนำตัวเป็นหอหีบอย่างเช่นพี่บอมเบย์นะคะชื่อ อรรถพลกะละว่าไหนลองแนะนำตัวให้น้องๆฟังดู
สวัสดีครับผมชื่อนายหันพลครับ
นามสกุลครับ
สาธิตการแนะนำตัวหน่อยค่ะหอหีบ
ผมอื้อออุดโอดอ่ะอื้ออาครับ พี่แปงเลยพี่แปงมาพูด ฮ่าฮ่าเฮียครับ ผมอื้อไฮเฮียฮัท เฮียไง
อะไรอะไรครับพี่แบงค์ อีกรอบครับอีกรอบ นามสกุลอีกรอบครับ นามสกุลอีกรอบครับพี่แบงค์
เอาชื่อไม่ได้ครับ ผมฮือ ไฮเฮียฮัท สีไฮหัน
อะไรครับพี่แบ
เอาใหม่วะครับ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะขอบคุณพี่ๆนะคะเดี๋ยว
ตบมือให้หน่อยครับ
ฟังพี่ๆสาธิตไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังน้องๆกันบ้าง อ่ะ
ผู้ชายดีกว่า
ขอสามหนุ่มค่ะสุดหล่อด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่คนแรกเลยนะคะ ชื่อธนิต
สวัสดีครับ ผมชื่อ เอกชัยวันทัศน์ใจมาก ไอ้ยักษ์พอสุโขทัย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิยดา ฮีลมค่ะ
อ้าวอ๋ออ๋อโอ้ คนนี้พูดไม่ได้เขาอายครับ เดี๋ยวนี้เต้นอยู่แล้วพี่วุฒิ
ไหนพี่คานูพี่คานูลองหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ อย่างเงี้ย อนุแข็งเฮีย ไม่ได้ค่ะ เฮ้ย
เรา เริ่มจะออกลายแล้วค่ะน้องอ่ะไงเดี๋ยวเขาออกลายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆของเราด้วยค่ะ แล้วก็รับรางวัล
รับรางวัลครับรับรางวัล
นะคะคนนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ พี่คานู
คนกล้าครับคนกล้าขอไปข้างหลังดีกว่า
พร้อม พร้อม ตุ๊ดพร้อม พร้อมสิเกียรติจริงๆเขาเรียกว่าตุ๊ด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 ความชายแท่งเป็นผู้ชายแท่งไม่เอาไม่ตุ๊ดเอาเกียรติจริงๆเขาเรียกว่าตุ๊ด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 คำว่าตุ๊ดสองคำก็ตุ๊ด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 เป็นผู้ชายแท่งเป็นผู้ชายแท่งไม่เอาไม่